โอ้โห
เป็นไงคะความรู้สึกเป็นไงคะแบบมันตื้นตันใจ
จริงจังมาก ก็จริงๆผมรู้สึกดีมากทุกๆครั้งแหละที่ได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นรางวัลชิ้นงานอ่ะเราจะไล่ขอบคุณได้แบบดีกว่านี้อะไรเงี้ยแบบค่อนข้างง่ายกว่าเพราะเราทำงานกับหลายๆคนใช่ไหมครับแต่ว่าพอเป็นรางวัลศิลปินแห่งปีอ่ะ มันจะขอบคุณตัวเองต่อหน้าคนมันก็ยังเขินๆแหละเหมือนทุกๆปีอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สุดๆเราก็ค่อยๆเติบโตเดินทางไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราตั้งใจกับทุกๆก้าวแค่นั้นเองก็ขอบคุณทาง Nine Entertain มากที่มอบรางวัลนี้ให้ครับตัวผมก็ดีใจมากแล้วก็มันเป็นขวัญกำลังใจให้นนท์ธนนท์ได้เป็นตัวเองแล้วก็มั่นใจมากขึ้นอีกนิดนึงอะไรครับก็ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่แว่นมารับรางวัล
เอาวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะพอดีลืมไว้
แต่มันก็หล่ออีกแบบเหมือนกันนะคะแบบ
ใช่ จริงเหรอเรามันต้องถอดบ้างอะอย่างเงี้ยใช่มันต้องมีเปลี่ยนบ้างมันเจ็บดั้งไปหมดแล้วครับชีวิตเนี่ย ผมใส่ดั้งมาตั้งแต่ป.3 แล้วอะเพราะนั้นมันก็เอ้ยใส่ดั้งว่ะใส่แว่น
ใส่แว่น
มาตั้งแต่ป.3 ปวดแว่นไปหมดแล้ว
แต่ก็หล่อ
ปวดดั้งไปหมดแล้ว
อันนี้เป็นนักร้องหรือตลกคะ
ไม่ เราคุยเรื่องอะไรกันนะฮะเรายังต้องคุยไหมอ๋อโอเคครับ
รางวัลอยากขอบคุณ
แต่ว่าถ้าพูดถึงนนท์ธนนท์เขาก็ให้เป็น legend ใน
อุ้ย legend เนาะตำนานแล้ว
Legend เหรอฮะ
เป็น legend แล้วไง
อ่ะ เฮ้ย
Legend อะไร
เป็น
อ๋อเป็นคนแก่เหรอ คุณด่าเจฟคุณด่าอิงค์วรันธรเหรอครับ
ไม่แก่ไม่แก่
คุณพลาดพิงเองนะคะ
คุณด่าได้ยังไง
ไม่
เหล่านั้นคือคน30แล้ว
แต่เรา
ผม29ผมยังไม่30เลย
เห็นกันมาตั้งนาน
จริงๆ ผมเห็นพี่แจ็คมาตั้งแต่ซีรีส์ไหน คุณจะมาปักปำว่าผมโตที่สุดในวงการนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะคุณแค่เห็นผมมานานแต่ผมไม่ได้โตที่สุดโตที่สุดแก่ๆนี่ก็จะมีเจฟ ก็จะมีวรันธรนี่คือเป็นเจเจละ เป็นเจเจแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าอยู่แพ็คด้วยกันมีโบด้วยโบก็ถือว่าโตอะไรเงี้ย
ขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะรางวัลนุ้ยมากมาย
ขอบคุณใครเป็นพิเศษเหรอครับจริงๆผมว่าขอบคุณสังคมแหละที่ หล่อหลอมใช่เพราะว่าคือมันไม่ใช่รางวัลแบบชิ้นงานอ่ะผมก็ไม่รู้จะขอบคุณคือรางวัลศิลปินเดี่ยวมันคือการที่เราได้เป็นตัวเองใช่ไหมครับ
สะสมมาไง
ใช่แต่ผมก็ไม่ได้มั่นใจถึงขั้นที่ผมจะขอบคุณตัวเองเพราะนั้นขอบคุณสังคมละกันที่ช่วยหล่อหลอมผมให้เป็นแบบนี้ไม่ว่าทั้งดีหรือไม่ดี
แฟนคลับไหมล่ะนิดนึงแฟน
นะครับ จริงๆผมรู้สึกว่าสังคมของผมเนี่ยก็คือมีแต่แฟนๆตลอดการเดินทางมา13 ปี12 ปีอะไรเงี้ยครับอาจจะดูมานานแต่ผมยังไม่30เหมือนเจฟนะครับเพราะนั้น ต้องขอบคุณนะครับที่เขาให้ผมเป็นตัวเองในทุกๆย่างก้าวอะในเรื่องการตัดสินใจการ อย่าง
ไฟดับใครวันเกิด
Happy birthday to you
ใครวันเกิดเหรอ
คนไทยคนไทย เราได้ประโยชน์อะไรหรือยังนะจากอันเนี้ย
ไฟมันตกไฟมันตก
จริงเหรอหน้ามืดไปแล้วเหรอเดี๋ยวรอไฟสว่างแล้วพี่ค่อยถ่ายผมใหม่ เพราะว่าลำพังก็ตัวดำอยู่แล้วรอไฟดีกว่าโอเค สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ต่อ
ต่อเลยนะครับก็ขอบคุณแฟนๆแหละครับที่ support ผมมานี่แบบโอ้โหกล้องเยอะมาก ก็ตลอด 13 ปีครับไม่มีช่วงเวลาไหนเลยที่ได้เติบโตกับพวกเขาแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำทุกช่วงเวลามันเติบโตมาผ่านแฟนๆหลายๆคนตั้งแต่แบบยังเป็นเด็กๆวิ่งตามรถตู้เราสมัยก่อนอะไรเงี้ยจนตอนนี้โตมาเป็นหมอรักษาหมาเป็นหมารักษาหมออะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจหลายๆคนที่แบบณตอนนั้นเป็นนักศึกษามหาลัยแล้วเราไปทัวร์คอนเสิร์ตอเมริกาแล้วไปเจอว่าเขาเป็นแบบเป็นหมออยู่ที่นั่นเป็นทำแลบอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้มีส่วนเติบโตกับแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็พวกเขาได้เป็นตัวของพวกเขา โชคดีที่สุดคือการที่ ผมว่าผมกับพวกเขาคือ healthy relationship เนาะคืออยู่กันโดยที่เรามีระยะที่ดีต่อกันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันมองเห็นกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยซึ่งก็เดี๋ยวน่าจะเป็นอีกหนึ่ง milestone ที่ดีในปีนี้ในเรื่องของคอนเสิร์ตเดี่ยวก็น่าจะได้เจอกันกับทุกคน
เอาเลยค่ะกันยาใช่ไหมคะ
เอ้ยโอ้โหผม
อุ้ย
ส่งบอลเข้าข้อเท้าเลยเหรอครับ
กันยาใช่ไหมได้ข่าวแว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 ว
โอ้เข้าข้อเท้าสื่อเวอร์ ครับ
แววมาว่ากันยาเจอแน่
ผมพูดอะไรไม่ได้คือลำพังวันนี้ผมจดแค่กระดาษแบบว่า ขอบคุณ Nine Entertain มาอย่างเดียวว่าเพราะว่ามันมีคนที่อยู่เบื้องหลังการเป็นนนท์ธนนท์ใช่ไหม ผมก็เลยพูดไม่ได้ว่า
อันนี้ด้านหลังคือเป็นโพยพูดขอบคุณ
ใช่โพยพูด
แล้วด้านหน้าคือ
อันนี้เป็นขยะรีไซเคิลฮะ เป็นกระดาษรีไซเคิลพอดีเรา
3 รอบ
ทำได้
5 6 7 กันยานิ่งๆหน่อยค่ะ
ไม่ พี่ๆไม่คุยเรื่องรางวัล Nine Entertain กันแล้วเหรอ
ใน
เสร็จแล้วไง
รางวัลนี้มีคุณค่ากับผมรางวัลนี้มีคุณค่ากับพี่ๆไหมฮะ
อันไหนลองอ่านโพยที่จดมาให้ฟังได้ไหมคะอาชู
ขอจริงๆขอบคุณ
ยกสูง
อย่านี่ผมเขียนว่าอย่าลืมขอบคุณ Nine Entertain Award 2025 แล้วก็รางวัลตืดๆแล้วแต่ว่าเราเข้าชิงอะไรแล้วเราได้อะไรใช่ไหมขอบคุณ Nine Entertain นี่พี่ๆคณะกรรมการ Love Is แล้วก็พี่ๆทีมงานใน Love Is ทุกท่านรวมไปถึงแฟนๆนนแฟมด้วยทุกคนอะไรเงี้ย
แล้วก็คอนใหญ่ EP 3
โอ้ยอันนี้จะ
03
ไปซีเรียสฮะมันไม่มีอะไรฮะ เรา
มันคอนเสิร์ตใครอ่ะ
เขาไม่ให้พูดอะไรอะ เพราะว่าคอนเสิร์ตมันอีก 3-4 เดือน
เราขายบัตรวันไหนคะ
ใช่ ผมยังไม่อยาก ไปแบบมีกระแสอะไรมากเพราะเดี๋ยวเข้าไปปั่นแฮชแท็กมนุษย์ทีเดียว ใช่ใช่ตอนนี้ผมเกณฑ์ละใน Twitter เนี่ยเกณฑ์ account ที่เป็นเว็บพนันทั้งหมดอะ มาช่วย เข้าไปทีนี่โอ้โหมีแต่อะไรไม่รู้ตอนนี้
อ้าวสรุป
ประมาณนะครับ
รอบ
3 รอบนะคิดว่าผมว่าอาจจะเช่ารอบนึงไว้แบบนั่งพักอะ ใช่แบบนั่งคุย
เราจะสร้างตำนานไหมคะแบบหลายๆรอบ
นนท์สามรอบมันไหวเหรอ
มันไม่มีเกณฑ์เนี่ยว่าเราจะต้องเล่นคอนเสิร์ตทั้ง3รอบใช่ไหม
เอานั่งเล่นรอบหนึ่ง
ใช่แค่ เช่าฮอนั่งเล่นนั่งกินข้าวกัน อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อาจจะก็ได้
ซื้อรอบกินข้าวก็ได้
ใช่ลำพังชื่อคอนเสิร์ตผมก็ไม่ได้ปกติทุกๆปีนะอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะคะ
อ๋อปีนี้ยังไม่ได้คิดเลยฮะแต่คิดว่าน่าจะเกาะแถวๆสี่พยางค์
อ่า
ก่อนหน้านี้เรามีอะไรเรามีทะเยอทะยาน
อ่า
จริงจริงจังๆแล้วก็มี4ภาคที่เราโชว์เอาไปก็คือเล็กๆแต่ลึกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งในทุกๆ EP มันก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยอย่างล่าสุดจริงๆจังๆเราโชว์เอา9นาทีซึ่งปีนี้เราคาดหวังมากๆว่าจะให้อยู่ประมาณที่9วัน
เออ ว้าว festival
ที่โซเอาเพราะมันขยาย3วัน
อ่า
อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ก็เอาที่สะดวกแล้วกัน
อ่า
เอาที่สะดวกแต่ว่าบอกเนิ่นๆให้แบบ ให้น้องๆได้ นะ
งามต้นหยุ่มแล้ว
เอาเหรอยุ่มแล้วผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย คอนเสิร์ตเนี่ยเอาเป็นว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วกัน
อ่ะพี่โร
ขอ ถามอีกหนึ่งอย่างค่ะเราเห็นภาพน่ารักน่ารักจากแฟนคลับเวลาเราบินไปที่ไหนก็ตามก็จะมีแฟนคลับไปคอยหาแล้วตัวเราเองก็แบบ
ถจะถามว่า
support แฟนคลับด้วยการซื้อของกินให้ด้วย
เออเอ็นดู
เอาเขาก็ต้องกินเขาก็ซื้อของกินฝากเรา
ไม่แล้วฉันผิดอะไร
ใจดีจัง
เขาก็ต้องกินบางทีเขามาซื้อคอนเสิร์ตเราแล้วเขาก็แบบ
ก็ใจดีไง
เออ
อ๋อเขา
ใจดีจัง
ใจไม่หรอก
หลายๆคนบอกว่าเราใจด
ผมได้รับ
ี
ผมจึงเข้าใจการให้มั้ง ผมว่าตลอดการทำงานที่ผ่านมาเราได้รับมาเรื่อยๆตลอดอะแล้วก็ผมไม่ได้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมทำมันคือ extra หรือพิเศษเพียงแต่ว่าถ้าผมสะดวกมีเงินสดติดตัวอะไรเงี้ยสามารถซื้อได้อะไรเงี้ย ก็ซื้อฝากวันนี้ก็มีเจอใครก็แจกลูกอม
อ้าว
ก็แจกฟิชเชอร์แมนอะไรเงี้ย
ขอบ้างได้ปะ
ฮะ
ขอบ้างได้ปะ
ขอบ้างยังมีอยู่ไหมเอาให้พี่เขา
อยากรับจากมือเออ
มันจะไปยากอะไรล่ะฮะ
โอ้ยฝั่งนี้ก็อยากได้นะคะ ฝั่งนี้ก็อยาก
อะไรติดคอคะ
อันนี้คือการ
ก็
เอาไม่แจกต่อแล้วเหรอ
confirm
ใช่หลักๆผมว่าประมาณนั้นมั้งคือแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแฟนๆเป็นจัสคนดูอ่ะผมรู้สึกว่า เวลาคนชื่นชอบกันมันก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมผมก็รู้สึกถึง ในความสัมพันธ์นั้นน่ะว่าเราสามารถถามเขาได้เล่นเสร็จลงมาแล้วเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างงานวันนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เสียตังค์มาดูนะ เราก็ควรจะได้รับ feedback ด้วยว่าเราควรจะไปพัฒนางานต่อยังไงเพราะว่ามันมีเป็นร้อยความต้องการแล้วเราไม่ตอบโจทย์ทั้งร้อยความต้องการแน่ๆอะไรเงี้ย
ใจดีใจงามนะคะ
คุณอบอุ่นมากๆเลย
ไม่เลยผมมีตังค์ติดตัวเฉยๆไม่มีตังค์ก็ทำไม่ได้หรอก
แต่คือเวลาแฟน
เอาเหรอ
ใช่ใช่
แต่คือเวลาแฟนคลับซื้อของมาให้เราเราถามกลับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราให้คืนด้วยนะ
เออ
ใช่ถ้าเกิดอยากได้พอดี ใช่มีบางทีแบบเขาซื้อเกมมาอย่างเงี้ย
อ่า
ร้านที่ผมซื้อประจำเนี่ยเจ๊งละตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วผมก็ไม่มีซัพพลายเออร์ที่นำของเข้ามาอีกแล้ว
เออ
ก็จะมีคนหนึ่งน่าจะคุณเบลนี่แหละ
เออ
เขาก็จะรู้คุณเบลนี่ตามเท่าไหร่อ่ะน่าจะหลายปีแล้วอ่ะ7-8 ปีอะไรเงี้ยเยอะมากครับ แล้วก็ เขาก็จะมีเซตแปลกๆอะไรเงี้ยที่เอ้ยบังเอิญเราอยากได้พอดีเราก็เลยแต่เราอ่ะไม่อยากเอาอะไรมาฟรีๆอะไรเงี้ย ก็จะพยายามถามตลอดว่าอันนี้มันแพงไปหรือเปล่าถ้าแพงไปก็เก็บไว้
อ่า
หรือถ้ามันคืนได้คืนเงินได้เปลี่ยนได้ก็เอาไปเปลี่ยนไปคืนอย่างเงี้ยก็มาเจอกันผมว่าโอเคเพราะว่า
อ่า
เวลาชีวิตนี่เป็นอะไรที่มีค่าที่สุดอะเราเสียเวลาชีวิตให้ใครสักคนอะไรเงี้ย
อ่า
เหมือนในคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
มันอบอุ่นจริงๆเราไม่ได้พูด
ใช่แต่เราไม่ได้พูดเรื่องคอนเสิร์ต เราไม่ได้พูด
ในคอนเสิร์ตมีแจกลูกอมไหมคะ
คอนเสิร์ตเหรอครับเราอาจจะโปรยเข้ามาแต่เราจะห่อน้ำแข็งด้วยนะผมคิดว่า
แตกกันหมดทั้ง
ใช่ให้มาเป็นลูกเห็บอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าขอบคุณ
ได้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบอยู่ร้อยไมล์เพราะอย่างเงี้ยมันไปเรื่อยมันไปเรื่อยเกินอ่ะ
ว่า ดีใจกับนนท์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับ หวังว่าจะได้สาระและประโยชน์ไปบ้างนะครับ
คอนเกตคุณนนท์นะคะถ่ายลูกค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ได้ครับ
กล้องสีแดงเอางี้มือตรงกลางก่อนนะคะตรงกลางก่อนค่ะ นนท์น่ะสนใจไอ้มือที่มันโบกอยู่หน่อย
โอเค ขอโทษด้วยครับ
อ่ะ โอเคนะคะตรงกลาง พี่นนท์ขยับตัวไปตรงนู้นเลยค่ะ